Will be an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไป ฮอดยัง ถ้าบ่ทันได้ฮอดกดไปเดี๋ยวนี้ กดยัง คันอายุครบ 18 ปีแล้วจั่งกลับมาหาอีหล่าใหม่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับอีหล่าหน้ามนต์คนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พามาเล่นเกมของ JOKER ชื่อเกมว่า Captain's Treasure นะจ๊ะ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าสมบัติของกัปตันนั่นเองจ้า มื้อนี้อีหล่าก็พกเงินมาที่202 บาทนะจ๊ะ bet เอาสักเท่าใดดี เก้าเนาะ พร้อมแล้วก็กดจ้า มาลุ้นตาแรก อุ๊ย ตาแรกก็ได้มา10 บาทนะจ๊ะ อุ๊ย 50 มาเบิ่งเฮามาเบิ่งมื้อนี้ดวงเฮาสิมาบ่ อุ๊ย ห้า กดอีกจ้า อุ๊ย 25 บาท เบาๆนะจ๊ะ อู้ 200เลยบ่ อุ๊ย กดกดเสียงว่าดวงเฮาเริ่มมาแล้ว กดอีกจ้า กดอีก กดไปเรื่อยๆจ้า 43 บาท เริ่มมาแล้ว ดวงเฮาเริ่มมาแล้ว ต้องกดจ้า ดวงมากขนาดนี้เราต้องกดนะจ๊ะ 19ยังได้อยู่ ได้อยู่ กดอีกจ้า โอ้ ได้232 บาท เอาจั่งใดต่อ ดวงเรามาขนาดนี้แล้ว ควรไปต่อหรือเราควรหยุด มาแล้วขนาดนี้แล้วเราควรไปต่อเนาะ กดไปจ้า เฮ้ย เขาคิดถูกหรือคิดผิดนี่เราเล่นต่อนี่คะ แต่เราก็รู้ว่าเสี่ยงเราก็ต้องขอลองเนาะ เพื่อได้เจออะไรที่ดีๆ อุ๊ย ได้มา5 บาทพอได้อยู่ โห เป็นจั่งใดคุ้มกับการเสี่ยงบ่ได้มา510 บาท โอ้โห เอาจั่งใดต่อคะพี่น้อง ไปต่อหรือเราพอ อีหล่าว่าอีหล่าควรจะพอเนาะ ได้มาเราก็ควรหยุดเนาะ แม่นแล้ว จากทุนเราเท่าใด202 บาท ตอนนี้ได้มาเท่าใด1,138 บาท โห อีหล่าว่าเราได้กำไรเยอะแล้วนะ อีหล่าแบบย้านเล่นไปแล้วมันก็เสียจั่งซี้แหม อีหล่าสไตล์อีหล่าเนาะ ได้แล้วเราก็ควรหยุดเนาะ เราได้กำไรจักบาท จากทุน202 บาท ตอนนี้ได้1,138 บาท คำนวณเบิ่งติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก อ๋อ กำไรอะอยู่ประมาณ936 บาทแม่นบ่ แม่นแล้วจ้า อีหล่าว่าอีหล่าก็ขอตัวลาไปก่อน คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมม่วนม่วนคืออีหล่าก็ add LINE มาตามนี้เด้อจ้าเด้อ @slt289 @slt289 อย่าลืมว่ามีแอดตัวข้างหน้านำเด้อจ้าเด้อ จ้า มื้อนี้อีหล่าขอตัวลาไปก่อน ค่อยกลับมาพ้อกับอีหล่าใหม่คลิปหน้า มื้อนี้อีหล่าก็สวัสดีจ้า